กินขนมจีนน้ำยาน้ำกันค่ะ วันนี้กินขนมจีนน้ำยา แต่ว่าเป็นน้ำยาแบบมั่ว มั่วเพราะหยังค่ะ มั่วใส่ทั้งปลาหมึกทั้งกุ้ง เป็นน้ำยาปลา ดำๆนี่คือ หัวปีค่ะ แล้วก็ผักบุ้งลวก ใส่ทุกอย่างเลยค่ะมื้อนี้ ใบแมงลักถั่วงอก มื้อนี้กินแบบมั่วๆค่ะ น้ำยาป่าแบบมั่วๆผู้ใดบ่เคยกินลองเฮ็ดมึงนะคะ ลวกปลาหมึกใส่ ลวกกุ้งใส่ เอามาใส่ให้มันนัวๆ ทั้งลูกชิ้นนี่ค่ะ ลูกชิ้นปลา แซ่บค่ะ น้ำยาป่าแบบมั่วๆ บางคนเขาเจ้าเอากุ้งนี่ไปป่นก็มีเลยค่ะนี่ป่นกิน แต่ว่ามื้อนี้เรามาใส่น้ำยากิน แล้วแต่คนสิเอาไปดัดแปลงเฮ็ดกินเนาะค่ะ เราลวก ลวกซะก่อนค่ะ แล้วค่อยเอามาใส่ ใส่ส่งกินจั่งซี้ล่ะค่ะ ใส่น้ำยาข้าวปุ้น หรือว่าเขาน้ำยาขนมจีน แต่เป็นน้ำยาป่า แซ่บนะคะมื้อนี้น้ำนมจีนนัวนัวมื้อนี้ น้ำยาปลานัวน้ำปลาร้า แต่รสบ่จัดแห้งค่ะ น้ำยาขนมจีนถ้าอยากให้มีสีสันเราต้องใส่พริก พริกชี้ฟ้าแห้ง มันสิแดงดีน้ำมัน บ้านนี้ชอบชอบเลยค่ะขนมจีนน้ำยา เฮ็ดยามใดนี่กินกัน บางทีเฮ็ดเป็นติดสองมื้อสามมื้อมี ทุกคนชอบกิน แต่คันน้ำยากะทิเพิ่นบ่ค่อยบ่ค่อยกิน เพราะว่ามันเป็นไขมันเนาะ น้ำยาปลาจั่งซี้กินดี กินข้าวบ่เห็นหน้ากันค่ะ ร้อนแรงค่ะ หน้าตาบ่มีหยังดอกมีแต่เหงื่อ ลวกผักบุ้งใส่น้ำนะค่ะ ซุมื้อนี้ขนมจีนบ่แม่นกินแต่ผักสด ลวกผักบุ้ง แล้วก็ลวกถั่วฝักยาวก็มี แล้วก็ลวก มะระก็มี แล้วแต่ไผมักเนาะค่ะ อันนี้มะระก็มีอยู่แต่ว่าบ่ได้ลวก ส่วนมากสิกินสดค่ะมะระ มันกรอบดี อันนี้คือหัวปีค่ะ หัวปีบ่แม่นกินได้แต่กับผัดไทยเลยค่ะ กินกับขนมจีนก็ได้ นี่ปลาหมึกเวลาเราลวกแล้ว ปลาหมึกหรือว่ากุ้งนี่ลวกแล้วเราก็เอามากินกับขนมจีนได้ ผักหลายอย่าง มันก็คือมันหลายซื่อเลยค่ะนี่มีแต่ผักใส่ผักหลาย หน้าบ้านเขาเจ้าขายของ เสียงเลยดังตึงตังตึงตังขนมจีนน้ำยาป่าแบบมั่วๆ มั่วแบบนี้ละนัวดีเสียงรถขายของเขาซอยมาก จบคลิปไปแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ เอามากินยัวน้ำลายเล่นซื่อๆหรอกค่ะ ส่ำนี้นะคะ สวัสดีค่ะ